สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาเล่น Pick a Card กันกับหัวข้อสถานะของคุณในใจของเขานะคะ มาดูกันว่าในใจของเขาเนี่ยคุณเป็นใคร คุณอยู่ในสถานะไหนนะคะ โอเค วันนี้มี 3 สัญลักษณ์มาให้เลือกนะคะสำหรับกองที่ 1 ก็จะเป็น Coffee กองที่ 2 เป็น Burgers แล้วก็กองที่ 3 เป็นไอศครีม ก็เลือกกองที่ชอบเลือกกองที่คุณถูกใจหรือดึงดูดสายตา หรือจะไปเลือกจาก Time Stamp ก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะ การอ่านไพ่นี้เป็นแบบ general reading นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยว่าถ้าหากผู้อ่านเนี่ยพูดแบบตะกุกตะกักหรือว่าติดติดขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเป็นการอ่านไพ่แบบสดๆเปิดมาแล้วก็ อ่านเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังแบบเรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีบางครั้งพูดวกไปวนมาด้วย ก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ แต่ถ้าใครแบบว่าติดตามชมกันมาเรื่อยๆ ก็จะรู้แหละนะคะ ว่าเนี่ยเป็นสไตล์ของผู้อ่านก็คือแบบ อาจจะพูดงงๆบ้างบางครั้งหรือว่าตะกุกตะกัก เพราะต้องขอออกตัวก่อนว่าไม่ใช่หมอดูไม่ใช่แบบคนที่แบบมีจิตสัมผัสอะไรขนาดนั้น เป็นแค่การอ่านไพ่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเปิดไพ่ออกมาแล้วก็ ต้องมาประมวลผลแล้วก็อ่านออกมาให้ฟังนะ มันอาจจะแบบมีตะกุกตะกักบ้าง ต้องขออภัยจริงๆ โอเค เราไปเริ่มฟังกันได้เลยนะคะ กับกองที่1มา กองที่1สถานะของคุณในใจของเขาเป็นยังไง คุณเป็นใคร ในใจของเขา Date Meeting someone new, dating, get back out there, plan or set a date. Love yourself first. It's up to you โอเค เดี๋ยวขอเปิดไพ่ทาโร่ก่อนเลยนะคะ The High Priestess Ten of Wands อ่ะ ออกมา2ใบ โอ้โห อ่าฮะ <laughs> โอเค กองนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา อันนี้อ่านจากหน้าไพ่เลยนะ เอาตรงๆนะ ต้องขออภัยด้วยถ้าฟังแล้วไม่ถูกใจใครนะคะ แต่ว่าก็อ่านจากหน้าไพ่เนาะ ตามที่ไพ่บอกมานะคะ คือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มองว่ายังไม่ได้มีสถานะชัดเจน ไม่ได้มีสถานะชัดเจน คุณกับเขาอาจจะแบบคุยคุยกัน อาจจะมีไปเดทกันบ้าง เป็นบางครั้งบางคราว แต่ยังไม่ได้มีสถานะแบบว่า จะถามว่าเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังตอบไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่า คนที่คุณถามถึงอยู่เนี่ย ผู้อ่านคิดว่าเขาน่าจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือไม่ก็เป็นคุณที่มี commitment อยู่แล้ว ไม่เขาก็คุณที่มี commitment หรือทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้นะคะ แล้วทีเนี้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบต้องเป็นเรื่องในความลับเนี่ย เป็นเรื่องลับๆ แล้วมีความเป็นไปได้สูง จริงๆแล้วมีความเป็นไปได้สูงที่คนที่คุณถามถึงอยู่เนี่ย เขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว หรือว่าแต่งงานไปแล้ว แล้วเขาก็แอบคุยกับคุณ แอบเดทกับคุณ พอไพ่มันบอกว่าให้คุณเนี่ยรักตัวเองหน่อยนะ รักตัวเองก่อน ถ้าจะทำอะไรอ่ะ ให้คิด เยอะๆ นิดนึง ต้องให้เกียรติตัวเอง รักตัวเอง แล้วคุณถึงจะมีความรักที่ดีๆ สามารถดึงดูดความรักที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณได้ คุณไม่จำเป็นที่จะต้อง ยอมคบกับคนที่เขา มีเจ้าของแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้ว จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอย่างเงี้ย คือคุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน คุณต้องให้คุณค่ากับตัวเองให้มากๆก่อน นะคะ ไพ่อยากออกมาเตือนคุณมากกว่า แต่ว่าก็ it's up to you ก็แล้วแต่คุณ แล้วแต่คุณจะคิด แล้วแต่คุณจะตัดสินใจ คือ ก็เป็นไพ่ก็จะเป็นแค่คำแนะนำ แนะแนวทางให้กับคุณ แต่คุณจะเลือกทางไหน อันนี้ก็สุดแล้วแต่คุณ ทีนี้เนี่ย ในความสัมพันธ์นี้นะคะ สถานะของคุณในใจเขาอ่ะ เขาก็ให้คุณเป็นคนในความลับของเขาอ่ะ เขาไม่สามารถเปิดเผยได้ เขาต้องปกปิด ต้องปิดบังเป็นอะไรที่ลึกลับซับซ้อนนะคะ เนี่ย ปิดบังไม่เปิดเผย เพราะอะไร เพราะเขามีคนที่เขาต้องดูแล เขามีคอมมิตเมนต์ มีตัวจริงอยู่แล้ว ถ้ายังไม่แต่งงานก็เป็นแฟนตัวจริง เป็นคนรักตัวจริงที่มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน ที่อาจจะแบบมองเห็นอนาคตร่วมกันกับคนนี้แล้ว เป็นตัวจริงที่แบบไม่เปลี่ยนละ ไม่ผิดโผต่อให้เขาจะอยากคุยกับคุณ อยากสร้างสัมพันธ์ อยากไปเดท หรือทำอะไรอะไรกับคุณอย่างเงี้ย แต่ ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้คิดที่จะเปิดเผยสถานะกับคุณ ต้องขอโทษด้วยที่อ่านออกมาแบบนี้ แล้วมันอาจจะแบบ ไปฉึกๆในใจคุณอะไรแบบนี้แบบบางคนฟังแล้วอาจจะโกรธเคืองผู้อ่านก็ได้ว่าแบบทำไมอ่านไพ่แบบนี้ <laughs> ก็อ่านตามนี้นะคะ ต้องขอโทษด้วย โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับกองที่หนึ่ง ไปต่อกับกองที่สองเลยดีกว่า กองที่สอง Burgers นะคะ มาดูกันว่า สถานะของคุณในใจของเขาเนี่ย เป็นยังไง ว้าว kisses unconditionally loving giving and receiving affection falling in love Wow this could be the one Improving health เกี่ยวอะไร เดี๋ยวขอเปิดไพ่ทาโร่ เอา ไพ่ทาโร่ให้ครบก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอ่านทีเดียว The Lover กองที่สอง เกินหน้าเกินตาเกินเบอร์ <laughs> เกินเรื่องเกินราวไปมาก Five of Wands Eight of Cups Six of Pentacles กองที่2จะบอกว่าในใจของเขาเนี่ย คุณน่ะเป็นแบบยืนหนึ่งเลยนะ ก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะเคยคบหากันมาแล้วเคยอยู่ในความสัมพันธ์กันมาแล้วครั้งหนึ่งอาจจะ เป็นคนคุยหรือว่าเป็นแฟนเคยคบหากันแล้วก็เลิกลากันไปหรือถ้าเป็นคนคุยก็อาจจะมีแบบช่วงที่ห่างหายที่หยุดคุยกันที่ไม่ได้ติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมา พูดคุยกลับมาคบหากันใหม่อีกครั้งหนึ่งและครั้งเนี้ยเพราะอะไรเขาถึงกลับมาเพราะว่าเขาอะ รู้แล้วว่าคุณเนี่ย คือคนที่เขาตามหามานานคือไม่มีคนอื่นหลังจากที่ได้ลองไปใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ลองแบบไม่มีคุณในชีวิตเนี่ยเขาถึงได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่โอเคอะ มันเหมือนอะไรขาดหายไปสิ่งดีๆบางอย่างในชีวิตขาดหายไปอะไรแบบนั้นเลยเพราะคุณอ่ะคือคู่คือคนที่เขาอ่ะเฝ้ารอคนที่เขาตามหาคนที่เขาอยากเจอ this could be the one คือไม่มีใครที่จะมาแทนที่คุณได้แล้วไม่มีใครที่เหมือนคุณมีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาต้องการอะไรแบบเนี้ยก่อนหน้านี้มีปัญหาหรือมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ทัศนคติไม่ตรงกันเข้ากันไม่ได้ก็ต้องหยุดความสัมพันธ์ไปหรือว่าหยุดคุยกันไปหรืออาจจะมีเรื่องราวปัญหาอะไรต่างๆเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยสะดุดลง แต่พอตอนเนี้ยกลับเข้ามาแล้วอ่ะคือเหมือนมีความมั่นใจมากกว่าเดิมทุกอย่างมันดีกว่าเดิมคือเหมือน รู้แล้วอ่ะรู้ตัวแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาตอนนี้กลับมาเป็นแบบ unconditionally love ก็คือ เป็นความรักแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยคือเขาตกหลุมรักคุณอีกครั้งแล้วอะไรแบบเนี้ยและครั้งเนี้ย เหมือนแบบตกลงไปก้นเหวเลยอะขึ้นมาไม่ได้แล้วอะประมาณนั้นนะคะ มันเหมือนกับสถานการณ์ความรู้สึกในความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้นทุกสิ่งที่คือกลับมาครั้งเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นไปหมดเลยอะไรที่เคยไม่เข้าใจกัน มันกลับแบบ เคลียร์ได้หมดแล้วทำความเข้าใจกันเหมือนเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นด้วยไหมหรือได้ผ่านประสบการณ์ ต่างๆมาแล้วมันทำให้แบบ เข้าใจอะไรอะไรมากขึ้นด้วยอ่ะก็เลยแบบ ความสัมพันธ์ครั้งนี้การกลับมาครั้งนี้มันเลยดีกว่าครั้งก่อน ที่เคยคุยกันที่เคยคบหากันแล้วมันต้องจบไปหรือว่ามันต้องมีช่วงเวลาที่สะดุดไปเพราะว่ามันไปมีปัญหาอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะด้วย timing ด้วยอาจจะไม่ใช่ perfect timing ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมอะไรแบบนี้แต่รอบนี้ที่กลับมาทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางอะไรแบบนี้เลยนะคะเขาก็เลยให้คุณเนี่ยอยู่ในสถานะ หนึ่งเดียวในใจเป็นคนที่ ไม่มีใครมาเทียบเท่าหรือมาแทนที่คุณได้ ต่อให้เขาจะพยายามหา ต่อให้เขาพยายามหาแล้ว แต่เขาก็รู้สึกว่า หาไม่เจอ บนโลกใบนี้มีอยู่ตรงเนี้ยแค่คนเดียวเท่านั้น <laughs> ดีจังเลย น่ารักนะคะ คนคนนี้ ถ้ากลับมาแล้วเขาก็ตกหลุมรักคุณขนาดนี้ แล้วก็คือเขาอะรู้สึกว่าเขาอยากจะแบบ ตอบแทนคุณ อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากจะดูแลคุณ อยากทำให้คุณมีความสุขอะ เราไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาเคยทำผิดอะไรกับคุณไหมนะ หรือว่ามันอาจจะแบบก็แค่ปัญหาทั่วไป เพียงแต่ว่ามันสะดุดเฉยๆ ไม่ได้เลิก ไม่ได้ถึงกับแบบทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นแตกหักอะไรแบบนี้ก็ได้นะ อาจจะแค่แบบมีเรื่องเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ความรู้สึกของเขาอ่ะมันยังคงอยู่ เพียงแค่อาจจะขอเวลาสักพัก ไปเคลียร์ปัญหา ไปจัดการนู่นนี่นั่น หรือว่าถ้าคุณกับเขาทะเลาะกัน บางทีการได้หยุดพัก แล้วไปลองทบทวน ดูว่าความรู้สึกจริงๆแล้วในใจเนี่ยมันเป็นยังไง มันรู้สึกยังไง มันทำให้เขาอ่ะได้รู้ใจตัวเองมากขึ้น แล้วรู้ว่าเขาต้องการอะไร เขาอยากจะทำอะไรให้คุณ เขาอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากจะตอบแทนความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้กับเขา ตอบแทนความดีงามของคุณ แล้วก็อยากจะทำให้คุณมีความสุข อะไรแบบนี้นะคะ คนคนนี้ โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่2นะคะ เดี๋ยวไปต่อกับกองที่3ต่อเลย กองที่3นะคะ เป็นไอศครีม โอเค สถานะของคุณในใจของเขา คุณอยู่ใน สถานะไหนนะ The Snake Competition Enemy Clever Malicious Look over you Look over your shoulder The other woman Engagement Not the right time The Hangman The Fool เข้าใจละ กองที่3 The Chariot Ten of Swords กองที่3ถามว่าสถานะของคุณในใจของเขาคือใคร เอาจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเริ่มต้นยังไงดี คือผู้อ่านมองว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนแล้วอ่ะตอนเนี้ย คือ คุณน่ะ เป็นตัวจริงของเขา สถานะของคุณในใจของเขาคือ คุณเป็นตัวจริง คุณมีคอมมิชเมนต์กับเขา คือเขาคบหากับคุณ จริงจัง แต่มันไม่ได้มีแค่คุณคนเดียว ผู้อ่านรู้สึกว่าคนที่เลือกกองที่3เนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันไม่ใช่แบบกำลังคุยคุยกันอยู่ หรือแบบเพิ่งคบหาเพิ่งดูใจอะไรกันอย่างเงี้ย แต่มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างจะ นานแล้ว หรือว่ามีระยะเวลามาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ คือคบกันมาเป็นแฟนกันมา คุณเป็นตัวจริงด้วย เป็นตัวจริงของเขา จนเขา แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณเป็นของตายของเขาอ่ะ เขามองว่าคุณเป็นของตาย เป็นตัวจริงก็จริง แต่ เหมือนเป็นของตายที่เขามองข้ามคุณไป เพราะเขาไปเห็นคนอื่นไป มีคนใหม่ที่เข้ามาที่ทำให้ตื่นเต้นมากกว่า เห็นไหม บอกว่า not the right time engagement not the right time คือ คุณยังอยู่ในสถานะที่เขาเรียกว่าแฟน แต่ในขณะเดียวกันเขายังทำตัวเป็นเหมือนคนโสด เป็นเหมือนคนที่ไม่มีพันธะ เป็นเหมือน The Fool เนี่ยเขายังอยู่ในสถานะกับคุณ ยังอดทนอยู่ แต่ผู้อ่านรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ย ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันเหมือนกับมีปัญหาอะไรบางอย่าง ค่อนข้างหนักด้วย อาจจะเรื่องของความแตกต่าง การเข้ากันไม่ได้ หรือเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง คือมีอะไรที่แตกต่างกันมากๆ หรือทัศนคติที่แตกต่างกันมากๆ ไม่ลงรอยกัน ก็เป็นไปได้ หรือมีเรื่องของความห่างไกล เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมอะไรได้หมดที่แตกต่างกันแบบสิ้นเชิงแล้วแบบว่ามันอาจจะแบบตอนแรกที่คบกันมันอาจจะไม่เป็นปัญหา แต่อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อมันหมดโปร สิ่งที่ไม่เคยเป็นปัญหากลับกลายเป็นปัญหาซะอย่างนั้น มันคล้ายๆกับหมด passion นะคะ ดูนะ คือมันเหมือนกับตอนนี้เขาหมด passion ในตัวคุณ ขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้นะ ที่ต้องพูดตรงๆแบบนี้นะ ก็คืออ่านจากหน้าไพ่นะ แต่ อย่างน้อยอ่ะ ก็คือเขาก็ยังไม่ได้ไปแบบจริงจังกับคนอื่น ต่อให้เขาจะแบบว่า มีคุยกับคนนู้นคนนี้ หรือว่ามีมองหาคนนู้นคนนี้ แต่ ยังไม่ถึงขั้นจริงจัง เพราะคนที่เขายังจริงจังอยู่ด้วย คือเขาก็ยังยกให้คุณอ่ะ เป็นตัวจริงของเขาอยู่ เพียงแต่ว่าตอนเนี้ย เขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกแบบกระตือรือร้นอะไรกับคุณนะคะ แล้วก็ น่ากลัวว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาไปเจอคนที่ถูกใจมากๆ เขาอาจจะตัดสินใจที่จะ ไปจากคุณ หรือจบความสัมพันธ์กับคุณได้ เพราะมันปิดท้ายด้วย10ดาบเนี่ย มันน่ากลัวตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็คนที่เลือกกองที่3คุณก็อาจจะต้องเตรียมใจถ้าตอนเนี้ยคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบความรักจืดชืด เขาไม่ค่อยสนใจคุณ ไม่ใส่ใจไม่แคร์ เขาทำเหมือนคุณเป็นของตาย โปรดรับรู้ไว้ว่า ให้ทำใจซะไว้ตั้งแต่ตอนนี้ ถ้าเขาไม่เห็นค่าของคุณ คุณก็ทำให้เขาเห็นซะว่าคุณมีคุณค่ามากพอ คุณ ไม่จำเป็นต้องง้อเขา บางครั้งบางทีไม่แน่นะ ถ้าคุณเกิดแบบทำแข็งขืนใส่เขาแบบว่า จะไปก็ไป ฉันไม่ง้อ ฉันก็มีคุณค่าในตัวเอง วันนั้นเขาอาจจะเห็นคุณค่าของคุณ เริ่มรู้ตัวว่าคุณไม่ใช่ของตายอีกต่อไป ไม่ใช่คนที่แบบว่าเขาจะทิ้งไว้แล้วแบบจะไปไหนก็ได้ แล้วจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้อะไรแบบเนี้ย เมื่อเขาเห็นว่าเฮ้ยคุณจะไปจากเขาจริงๆแบบนั้นอะตอนนั้นเขาอาจจะรู้สึกตัวก็ได้ แล้วเขาอาจจะหยุดพฤติกรรมแบบนี้ เขาอาจจะแบบกลับมาสนใจกลับมาใส่ใจคุณมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ อะนะคะ ใครจะไปรู้ ก็ ยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรที่มันแบบร้ายแรงเกินไป ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามัน toxic เกินไป มันทำให้คุณเจ็บปวด มันทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณก็ลองพิจารณาไต่ตองชั่งน้ำหนักดูว่าคุณควรจะอยู่หรือควรจะไป ควรจะ move on ดีไหม หรือว่า พอที่จะปรับความเข้าใจ พอที่จะให้อภัยเขาได้ไหม คือมันแล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนนะ ตรงนี้ผู้อ่านไม่ขอ เข้าไปยุ่งเกี่ยว เพราะเรื่องของแต่ละคนเนี่ยมันหนักเบาไม่เท่ากัน บางคนเขาไม่ได้แบบว่า ทำอะไรร้ายแรงเกินไปอ่ะ มันอาจจะแค่อยู่ในช่วงที่แบบ หมดโปรเฉยๆอะมันเหมือนแบบความรักความสัมพันธ์อิ่มตัว มันไม่มีอะไรหวือหวา ไม่มีอะไรตื่นเต้นเฉยๆแค่นั้น แต่เขาก็ยังยกให้คุณเป็นตัวจริงเป็นที่หนึ่งของเขาอยู่ ซึ่งเขาก็ไม่ได้แบบว่าไปจริงจังอะไรกับใคร อาจจะมีแบบ วอกแวกไปคุยนู่นคุยนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือแบบไม่ได้แบบ ไปศึกษาดูใจหรือว่าไป สานสัมพันธ์แบบจริงจังอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูเป็นเคส เคส by เคสไปนะคะ บางคนแค่นี้มันก็พอให้อภัยได้ พอคุยได้เนาะ แต่ถ้าบางคนแบบ เขามองข้ามหัวคุณไปอะแล้วเขาแบบเขาทำร้ายจิตใจคุณ เขาไปควงคนอื่นให้คุณเห็น โดยที่เขาไม่สนใจไม่ใส่ใจคุณเลย เขาแบบ ทำกับคุณเหมือนไม่มีตัวตนอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ ถ้าเป็นเราเราก็จบนะ <laughs> ก็แต่ว่าก็แล้วแต่คนอีกนั่นแหละนะคะ แล้วแต่ บุคคล แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน ความอดทนของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลอง ไตร่ตรองทบทวนดูให้ดีๆแล้วกัน โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่ 3 นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ